โอ้โห
แฟนคลับครับแฟนคลับแฟนคลับ แฟนคลับอยู่ข้างนอกครับ ออกไปครับ
เออแฟนคลับใส่แว่นชื่อลาตินปะคะ
สวัสดีครับแม่แฟนคลับพิมพ์ครับ
ฮะ <laughs> อ้วกแตก
ทำไมเป็นไรต้องเสียงสองอ่ะ
เย้ ก็ทำไมอ่ะฉันว่าฉันก็เสียงสองกับทุกคนยกเว้นแกนั่นลาติน ลาตินโดนดุใช่ทุกคนหนูดุทุกคนยกเว้นไม่หนูไม่ดุทุกคนสิหมายถึงว่า
ดูทุกคนโอ้โห
ฉันไม่ดุทุกคนฉันดุแค่แกพันฉันดุแค่แกกับพันแค่นี้ก็แกทำตัวให้มันน่าสมควรดุอ่ะ
ทำไมมันพูด ทำไมจะทำอะไร จะฉี่ใส่กางเกงเลย
<laughs>
ตัวอย่างนี้ไง
เออตัวอย่างนี้ไง เมื่อวานฉันรู้ไหมว่าฉันอุตส่าห์ใช้ทิชชู่เช็ดให้น้ำมันไม่กระเด็นเผื่อแกเข้ามาแล้วแกหงุดหงิดแล้วดูสิ่งที่แกทำดูสิ่งที่แกทำน้ำเลอะซิงค์หมด
ฉันไม่รู้ว่าทิชชู่อยู่ตรงไหน
เข้าห้องน้ำไม่เห็นทิชชู่เหรอ ทุกคนหนูไปตีกับลาตินกันนะคะ เจเจทำไมคะอ๋อใช่หนูก็ดุเจเจใช่ใช่ใช่หนูก็ดุเจเจ
หลังๆไม่ดุแล้วค่ะหลังๆไม่คุยด้วยแล้ว
หลังๆไม่คุยด้วยแล้วกระทืบเลย เออเอานวมไหมเฮ้ยทุกคนไม่อยากจะโม้ตอนเด็กๆหนูชอบแบบทะเลาะกับพี่สาวใช่ไหมแล้วแบบมาม่าก็ชอบให้แบบต่อยกันใส่นวมมาต่อยกัน
เฮ้ยจริงไหม
ที่แม่ที่วันแม่แล้วมาม่าเล่าให้ฟังอะไปดูได้นะ ก็คือแบบก็ไม่ได้อะไรอะนะถ้าอยากโดนก็แบบก็บอกได้นะต่อยให้ฟรี อยากเกิดต้องเปิดก่อนใช่มันคือคำของพี่สิตาใช่ไหม
ข้อคิดในวันนี้นะคะก็คือ อยากเกิดต้องเปิดก่อนค่ะ
พิมตินอตินพิมมันจะไม่เกิดขึ้นทั้งสองอย่างค่ะ ท้องฟ้าระเบิด
รู้จักคำว่าโลกาวินาศไหมคะ
<laughs> เหมือนตกนรกทั้งเป็นอะทุกคน มีมวยไหมคะรอดูพิมติน ไม่ต้องมีกีฬาสีก็ต่อยกันได้ค่ะ